คือทางบริษัทมองว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดในอดีตอะค่ะแล้วก็เป็นเรื่องในวัยเด็กซึ่ง ทางน้องเนี่ยได้รับการลงโทษโดยทางโรงเรียนน่ะก็ได้มีบทลงโทษตามระเบียบของโรงเรียนอยู่แล้วเขาได้รับการลงโทษไปแล้วและตัวน้องเองก็ได้ขอโทษไปแล้วเพราะฉะนั้นเรามองว่าเรื่องนี้ก็แล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่กระทำผิดต่อกฎหมายอะว่าไงงั้นเถอะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้นิ่งเฉยไม่โต้ตอบอะไรแต่เรานี่คือเหตุผลที่บอกว่าก็คือมันเป็นเรื่องในอดีตแล้วก็เขาได้รับการลงโทษตามวัยของเขาอะคือตอนนั้นเขายังเด็กอยู่
ดราม่าร้อนระอุค่ะท่านผู้ชม #แบน gmmtv ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์หลังทางช่องนะคะออกมาแถลงข่าวปมยื่นฟ้องบริษัท UGO Nutrition จำกัดนะคะหลังประกาศยกเลิกงานพรีเซนเตอร์หนุ่มโอมภวัตนักแสดงในสังกัดค่ะโดยไม่แจ้งถึงเหตุผลอันสมควรนั้นโดยก่อนหน้านี้ค่ะทางบริษัท UGO Nutrition จำกัดได้ออกประกาศว่าประกาศการยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ของคุณโอมภวัตจิตสว่างดีให้กับแบรนด์ UGO Nutrition จากเรื่องของคุณโอมภวัตจิตสว่างดีที่เป็นประเด็นในโลกออนไลน์ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาทางด้านบริษัท UGO Nutrition ไม่เคยนิ่งนอนใจและได้เป็นฝ่ายติดต่อทางต้นสังกัดของศิลปินอย่างจริงจังหลายครั้งแต่ต้นสังกัดเพิกเฉยต่อสิ่งที่บริษัทให้ความสำคัญมาโดยตลอด UGO Nutrition ให้ความสำคัญกับความรักคุณค่าความเท่าเทียมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความรับผิดชอบเราจึงตัดสินใจยุติบทบาทพรีเซนเตอร์ของคุณโอมภวัตจิตสว่างดีตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน 2566 เป็นต้นไป ล่าสุดวันนี้ท่านผู้ชมทางด้านของ GMMTV นะคะต้นสังกัดของหนุ่มโอมภวัตก็ได้แถลงการกรณียื่นฟ้องดำเนินคดีบริษัท UGO Nutrition จำกัดโดยระบุข้อความเอาไว้ว่าตามที่บริษัท UGO Nutrition จำกัดได้ประกาศยุติการเป็นพรีเซนเตอร์ของโอมภวัตจิตสว่างดีเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2566 โดยไม่แจ้งถึงเหตุผลอันสมควรในการยุติบทบาทของศิลปินและไม่ได้เป็นกรณีที่บริษัท GMMTV จำกัดและศิลปินผิดสัญญาหรือข้อตกลงใดๆ ซึ่งการที่บริษัท UGO Nutrition จำกัดได้มีประกาศยุติการเป็นพรีเซนเตอร์ทำให้บริษัทและศิลปินได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงนั้นนับตั้งแต่ที่เกิดกรณีพาดพิงถึงโอมภวัตในสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและมิได้เป็นความผิดต่อกฎหมายทางบริษัทขอเรียนว่าบริษัทก็มิได้เพิกเฉยแต่มีการเจรจาเงื่อนไขตลอดจนมีการหาข้อตกลงร่วมกันกับตัวแทนบริษัท UGO Nutrition จำกัดมาโดยตลอดหลายครั้งจนถึงวันก่อนที่บริษัท UGO Nutrition จำกัดจะมีประกาศฉบับดังกล่าวบริษัท GMMTV จำกัดขอเรียนว่าเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับบริษัทและศิลปินรวมทั้งชื่อเสียงเกียรติคุณของบริษัทและศิลปินจำเป็นจะต้องพึ่งกระบวนการของศาลยุติธรรมเพื่อรักษาและสงวนไว้ซึ่งสิทธิและบรรเทาความเสียหายแก่ชื่อเสียงของบริษัทและศิลปินต่อไป งานนี้ค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่ทาง gmmtv ออกแถลงการดังกล่าวออกมานะคะทำเอาทวิตเตอร์เดือดค่ะ ชาวเน็ตแห่ติดแฮชแท็กแบน gmmtv นะคะ และวิจารณ์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกันอย่างมากมายอาทิ นับแต่ที่เกิดกรณีพาดพิงถึงโอมภวัตเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในอดีต และมิได้เป็นความผิดต่อกฎหมาย และบอกไม่ได้มีความผิดต่อกฎหมายแต่ Basic Human Decency ก็ควรมีเนาะกับแค่ไม่ผิดกฎหมายไม่ได้แปลว่าไม่ผิดเจริญเจริญลงละกัน เหตุการณ์ในอดีตมิได้เป็นความผิดตามกฎหมาย แต่ไม่มีความเป็นคน พังแทบทุกประโยคที่อ่านเลยค่ะ ถ้า take action ดีตั้งแต่แรกมันก็คงไม่ลากยาวนานมาขนาดนี้ ไม่รู้สึกถึงความเห็นใจเหยื่อ หรือวิธีบริหารจัดการที่ดีของค่ายเลย สุดท้ายคนหนึ่งคนที่เลือกปกป้องแบบผิดๆ มันกระทบศิลปินอีก 15 คนมันแฟร์หรอ ใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปมากกว่านี้มันยากใช่ไหม ซื้อลิขสิทธิ์ซีรีส์ที่สะท้อนสังคมเรื่องการบูลลี่ในโรงเรียนมาทำแต่ดันปกป้องถือหางคนที่เคยบูลลี่เพื่อนในโรงเรียน อ่านแล้วไม่มีประโยคไหนที่หาดีได้เลย ไม่มีความเห็นอกเห็นใจใดๆทั้งสิ้น คนหนึ่งคนที่เลือกปกป้องกับอีก 15 คนที่ต้องรับผลกรรมที่ไม่ได้ก่อ มันถูกต้องแล้วหรอ แค่ทุกวันนี้ศิลปินมีรูปร่วมไปกินข้าวด้วย ก็ถูกตั้งคำถามแล้วยังเลือกจะ take action แบบนี้อีก พลิกวิกฤตให้เป็นหายนะได้เยี่ยมจริงๆก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะ ทางช่อง GMM และหนุ่มโอมภวัตโดนวิจารณ์เดือดเลยทีเดียว ส่วนเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ ทางช่องจะออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่คงต้องรอติดตามกันค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ